โซนนี้เป็นโซนลำไย3 ปีนะครับ ระบบธรรมชาติไม่ต้องให้น้ำ น้ำมีหน้าฝนอย่างเดียว หน้าแล้งไม่ต้องมีน้ำ มันออกมันเอง นี่เจ้าของสวน ลิ้นจี่ก็มี
ลิ้นจี่
อ๋อ มีแต่ลำไย โซนนี้เป็นอย่างนี้ หญ้าบริหารจัดการได้ ไม่มีปัญหา โซนนี้เป็นแบบ โอ้โห สวย วิวสวยมากเลย ไผ่นี่ไผ่ธรรมชาติเหรอ ไผ่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไผ่ธรรมชาติ ข้างล่างเป็นลำห้วยนะครับ ถ้ามีไผ่ก็ต้องมีลำห้วย สวยงามครับ สวยงาม ลำไย 3 ปี สูงประมาณเมตรครึ่ง ประมาณนี้นะครับ ไม่มีหญ้าเลยเห็นไหม โอ้โห ธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีให้น้ำ น้ำมีหน้าฝนอย่างเดียว หน้าแล้งก็ตัวใครตัวมัน มันก็อยู่มันได้เห็นไหม ธรรมชาติ ออร์แกนิก แบบนี้ แบบนี้ สวัสดีครับ